นี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย ลองนึกภาพดูสิเมื่อรัฐสภาไทยกำลังตัดสินใจเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของชาติ โดยมีเสียงโหวตที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์กลับส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อทางการเมืองของเราวันนี้เรามาจะพาคุณย้อนกลับไปดูเหตุการณ์สำคัญ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภาไทยได้จัดการประชุมร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับที่เสนอโดยพรรคต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ฉบับจากพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทยเอ เพื่อปรับปรุงมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวดใหม่ คือ หนึ่ง เศษห้าส่วนหนึ่ง เกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยกำหนดให้เป็นวันที่สองก่อน จะลงมติในวาระรับหลักการแต่ที่น่าสนใจคือการเลือกว่าจะใช้ร่างใดเป็นร่างหลักนั้น เกิดความขัดแย้งขึ้นมาเลยทีเดียว หลังจากที่สภารับร่างของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยแล้ว ก็เกิดการโต้เถียงกันทันทีเมื่อถึงเวลาโหวตเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นร่างหลัก ผลจากเครื่องลงมติอิเล็กทรอนิกส์ออกมาคะแนนเสมอกันที่ สองร้อยเก้าสิบ เสียง ทำให้ต้องนำคะแนนของสมาชิกที่ขาดชื่อมาร่วมด้วยสุดท้ายปรากฏว่าเห็นด้วย สองร้อยเก้าสิบสอง เสียง ไม่เห็นด้วย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงงดออกเสียง สิบห้า เสียง ซึ่งหมายความว่าที่ประชุมเลือกใช้ร่างของนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นหลักแต่ที่ประชุมหลายคนไม่ยอมรับผลนี้ เพราะมีทั้งการเสียบบัตรและการขานชื่อปนกันจึงขอให้ ห่อประธานรัฐสภาโหวตใหม่อีกครั้งเพื่อความยุติธรรมที่ชัดเจนขึ้น นายวันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภาได้อธิบายว่าตามกฎการประชุมหากคะแนนแตกต่างกันไม่มาก ก็สามารถนับใหม่ได้โดยการขานชื่อเพื่อให้แน่ใจว่าจะถูกต้องนายณัฐวุฒิบุตรประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน จึงเสนอยติให้นับคะแนนใหม่ด้วยการขานชื่อแต่นายกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยโต้แย้งทันทีว่าการนับใหม่ต้องเป็นการนับคะแนนเดิมไม่ใช่การลงมติใหม่เพราะหากไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดความสับสนหรือการเปลี่ยนแปลงผลแบบไม่คาดคิดซึ่งเป็นจุดที่อาจเรียกได้ว่าประเด็นกฎหมายที่ละเอียดอ่อน ขณะเดียวกันนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยสนับสนุนให้ลงคะแนนใหม่ด้วยการขานชื่อเพราะร่างของพรรคประชาชนโดยนายพริศวัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อใกล้เคียงกับร่างของพรรคเพื่อไทยมากที่สุดทำให้ในที่สุด นายกรวีต้องถอนญัตติไม่ให้นับใหม่และนายวันมูฮัมหมัดนอวินิจฉัยให้นับคะแนนใหม่ด้วยการขานชื่อเพื่อให้ทุกอย่างโปร่งใสและนี่คือส่วนที่น่าสนใจเพราะการตัดสินใจครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของกระบวนการประชาธิปไตยในรัฐสภาที่ต้องอาศัยการถกเถียงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยุติธรรมที่สุดแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่ หลังจากใช้เวลาถึงสองชั่วโมงในการโหวตแบบขานชื่อเพื่อเลือกว่าจะใช้ร่างของนายพริษฐ์หรือนายอนุทินเป็นร่างหลัก ในที่สุดเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที นายวันมูฮัมหมัดนอก็ประกาศผลว่าร่างของนายพริษฐ์ได้รับ สามร้อย คะแนนส่วนร่างของนายอนุทินได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนทำให้รัฐสภามีมติเลือกใช้ร่างของนายพริษฐ์เป็นร่างหลัก โดยชนะไปเพียง สิบสาม คะแนนเท่านั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทินได้เข้ามาโหวตสนับสนุนร่างของตัวเองด้วยและการประชุมปิดลงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยเป็นปัจจัยสำคัญที่พลิกสถานการณ์ได้ขนาดนี้ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องรัฐธรรมนูญผมอยากอธิบายเพิ่มเติมสักเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นรัฐธรรมนูญเป็นเหมือนแผนที่ใหญ่ของประเทศที่กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเช่นการเลือกตั้งการปกครองและสิทธิของประชาชนการแก้ไขมันจึงไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะอาจส่งผลต่อระบบการเมืองในอนาคตยกตัวอย่างเช่น หากมีการเพิ่มหมวดใหม่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็อาจเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นในกระบวนการนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาธิปไตยแต่ก็อาจทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าควรจะปรับปรุงอย่างไรให้เหมาะสมที่สุด และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปการที่พรรคเพื่อไทยเลือกสนับสนุนร่างของพรรคประชาชนแทนที่จะยืนหยัดในร่างของตัวเองทำให้เกิดคำถามว่าเป็นการประนีประนอมทางการเมืองหรือไม่ใครๆก็รู้ว่าการเมืองไทยมักเต็มไปด้วยความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนแต่ในกรณีนี้อาจมีบางคนมองว่าเป็นการขายเสียงเพื่อแลกผลประโยชน์ในอนาคตซึ่งเป็นมุมมองที่อาจสร้างความขัดแย้งขึ้นมาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วคุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้การโหวตที่ใกล้เคียงขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกในรัฐสภาหรือเป็นสัญญาณที่ดีของการปรึกษาหารือกัน ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะอาจมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปที่น่าสนใจมากกว่าที่คิด